ค่ะมาต่ออีกคลิปนะคะ ที่เป็นโปรโมชั่นนะคะ
อายุครับ
จะส่งแต่ยังไม่เซ็ตนะคะ ส่งเลยนะ
ตรงหาดใหญ่สงขลา
นี่แหละส่งออกนะคะคันนี้แต่ว่ายังไม่เสร็จดีนะคะถ้าถ้าจะแต่งจะเต็มแบบนี้ก็แต่งได้นะคะ
กูก็
เป็นโปรโมชั่นเหมือนกันจะคันนะ
เจ็ดเจ็ดแสนเก้า
เจ็ดแสนเก้าจะคันนะรุ่นนี้
เออไม่ใช่
จะคันโปรเหมือนกัน
อันนี้ก็ส่งหาดใหญ่นะครับ M สองสี่ศูนย์ M หกสิบสองสองสี่ศูนย์นะครับ มิตซู
ส่ง
สีก็
สวย
โอ้ยสีแบบเหลือมมากๆเหลือมมากๆนะครับ
สวย
ท่านนี่สวยนะ
สวย
สีสีเด็ดสีสวยมาก
สีสวยนะคะสั่งทำสีทำอะไรได้หมดนะ
เดี๋ยวดูรอบกัน ให้พาพาเดินดูรอบกัน
เอาเราภายในก่อนก็ได้
ไปดูให้ฮะ ครับเดินดูภายในกันแล้วกัน
ภายในก็ยังไม่เซ็ตนะคะ
เออตอนนี้ก็กำลังแบบ modify นะครับ ภายในก็จะเป็นแบบยังไม่เสร็จดีนะครับ
กำลังทำ
อันนี้ส่งส่งมอบที่เอ่อสงขลา
เพราะว่าจะส่ง ใช่แล้ว
หาดใหญ่นะครับโอ้ก็จะเสียงดังหน่อย
อันนี้ก็ กระบะ
นิดนึงอ่ากระบะนี่ก็สีแบบเหลื่อม
สีแม่งสวย มันแบบ
สีอ่าอะไรวะ
มันโดนแดดแล้วมันเปลี่ยน
เขาเรียกกันสีอะไรวะ
สิลุงไหม
อ๋อสีอ่าแสดงเอฟเฟกต์แบบว่า
ใช่เป็นสีเอฟเฟกต์อะมันเป็น
เป็นสีเอฟเฟกต์แต่ว่ามันเป็นเอ่อทองอ่ะ ออกทองทอง นั่นเลยสวยเลยเนี่ยเห็นไหมยายยังบอกว่าสวย
ใช่ค่ะ
ยายบอกว่าจะซื้อครับซื้อไว้ขายกับเขาวอยู่บ้านนะ
พูดเอาว่าคะ
อ๋อสายยุ่นครับ สายยุ่นกับมาเลยสีน้ำเงิน
อันนี้อายุน ชอบชอบอายุนนะคะ
เบิ่ง สายยุ่นนะหมวก
เดี๋ยวเดี๋ยวสิรักอายุนเราไปอยู่
อย่างที่
เออเนี่ย
โอ้บางฝุ่นนี่แกจัดเต็มเลยรถหาดไงนี่
วิ่งค่ะ
บางคุณนี่สวยนะ
โอ้ส่งถึงภาคใต้เลยเอาอะไรรถอะไรไปส่งวะ
สวยมากเลย ทรงมันได้เลยนะ
ก็นี่ก็รถไอ้นี่ไงเขาเรียกอะไรนะ
หัวเครื่องบิน
หัวหลังอะ
วะหัวลากมา
ใช่
ก็แกก็รับรับทำสีรับ อ่าทำทุกอย่างอะครับทำทุกอย่างครับ เกี่ยวกับรถบรรทุกรถใหญ่ของเราเนี่ย
อันนี้ก็
ไม่ได้รับทำอันนี้นะ
ถัง
วะ
ไม่ได้รับทำนะตัวนี้
ไม่ใช่รับทำเสือนะครับเขามาภาพเลย
ทำกายภาพบำบัด
วะหัวสวัสดีจีโอ้ สีเนี่ยจะเป็น
อันนี้ก็
เอฟเฟกต์สวย
สีเอฟเฟกต์
โอ้ยอย่างที่
ดู ดูความหนาของบางฝุ่น
ฝั่งอีกฝั่งนึงเป็นสีทองฝั่งนี้มันเป็นสีม่วงไง
สุดยอด โอ้ สี ไหน โอ้บันได
อันนี้
อันนี้ฟูโซ
อันนี้กระจก อันนี้ไม่ใช่กระจกล้างเตา
อ่า เป็นน่าจะเป็นอ่า
ใบไม้ไอเป็นใบไม้หรือเปล่าอันเนี้ย
องค์การนาซา
ใช่
ไอ้ตัวนั้นไอ้นั่นอยากออกกล้องด้วยป่ะน่ะ
น่าจะเป็น อ่าตัวนั้นยังเอากล้องนะครับ อาการไหนครับ โอ้อันนี้กำลังปั่น คันนี้กำลังปั่นครับ โอ้แต่ว่า
ไปเล่นกับมา
อันนี้ก็
ก็ต่อฮะ
เยอะหน่อยดูครับร้านแบบ
อันนี้ก็กำลังเฮ็ด
ลูกค้าก็เยอะเหมือนกันครับ สั่งเยอะมากแล้ว
รถเยอะมาก
รถรถก็เยอะแกทำแบบว่า
แต่ว่าจัดให้ได้
แกทำเนียนนะครับทำแบบเอ่อพวกกระสงกระสีอะไรเนี่ย เนียบ
นี่คันนั้นก็กำลังทำสีน่ะไปดูคันนั้นน่ะ
เนียบหมดครับ อันนู้นอ่ะ
มีหมูยอกันแล้ว
เสียพุทธเอาเสียพุทธเอาสักคันไหม เอาไหม
มาเบิ่งคันนี้นี่กำลังเฮ็ดสี
โอ้ เนี่ยครับ
รถแกสวยสวยสวยมากเลยทำซีนี่
สวย เนี่ยทำสีนี้สวยมาก นี่กระจกนะครับ เอาไปติดมอไซค์ครับ
เอาไว้ใส่มอไซค์
ครับ
ใส่วิบาก
อ่าก็แต่งเรื่อง
โอ้
ก็หัวหลาก
อันนี้เป็นเอ่ออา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 
อ๋อเอาไปเดียวสวัสดีกัน
โอ้ยหน้าหน้า
สวัสดี
อูเจ้าของอู
อืม
นี่ก็
นายดีรอยแหละ
วันนี้ก็ โอ้รถสวยๆทั้งนั้นเลย
เจ้าของรถโคราชเจ้าของโคราชครับผม
อ๋ออันนี้สีอันนี้สีก็เพิ่งเฮ็ดแล้วเหรอ
อืม
บอสโดนแล้วนี่
โดนแล้ว
กำลังคนขึ้นสบาย
อ๋อครับก็
อันนี้พิเตอร์แล้วนี่
รับ
เตอร์
อ๋อวิเตอร์ รับทำอันนี้ก็
นั่น
สอง
อันนี้คิวยาวป่ะนี่
สองเจ็ดหรือสามเศร้าครับนี่
สามสอง
สามเศร้า
โอ้ในล่ะ
อ๋อ
ไม่บริษัทเลย
โอ้ทำสี
แยกเลย
อย่างเท่ครับ
สวยสวย
สวยสวยสวยทุกคัน
รถอูคันนี้รถอูนี่สวยแน่นอนเลย
สวยแน่นอนครับ แต่ไม่ผิดหวังครับนี่ครับ บางคันส่งไปถึงหาดใหญ่ภาคใต้
แต่แต่ว่าโปรโปรนั้นโปรห้าคันนั้น
ส่งทั่วประเทศครับ
น่าเอามากเลยนะเจ็ดแสนเก้านี่
อันนี้กับโปรห้าคันที่กัน
อย่างละห้าคันแต่ละรุ่น
อย่างละห้าคัน
อ่า
รุ่น
อ๋อ
หรือว่า
รุ่นน่าเอามากนะ เดือนเดียวนะ
สุดยอดครับ เดือนเดียวแบบ
เจ็ดแสนเก้า
เนี่ยคนเห็นน้องเน็ตนี่มาจองไว้นี่
อ๋อ
มีคนจองไว้แล้ว
เดี๋ยวเห็นแล้วคนไปแหละเช้านี่
น้องนิด อ๋อ
มาจองเมื่อวาน
รถน้องนิด
น้องนิดน้องนิดเลยนี่เป็นสิ
วะนิดมิวสิก
ได้คนไหนโอ้ย
ไปสนับสนุนครับ
อยากได้ใครอยากเฮ็ดสีเฮ็ดหยังก็มาได้เด้อ
ช่วงนี้ช่วงช่วงนี้งดก้อนช่วงนี้รายปีช่วงนี้งดก้อน
รับรับรับทำหมดเลย
เออ
อูพี่ทำทุกอย่างเลย รับทำหมดเลย
ทุกอย่างครับทะเบียนด้วย
ทำทะเบียนด้วย
รับทำหมดราคากันนี้เนาะ
ครับผม
แต่คันนั้นมีคนจองแล้วมันมาออกแล้วหนึ่งคันเหลือสี่คันสุดท้าย
ราคาย่อมเยา
เขาเอิ้นว่าถนนเอียงครับเนี่ยเส้นนี้
โอ้โหโหเนี่ย
เอ่อถ้ามาจากเส้นนางรอง เอ่อก่อนจะเข้าเอ่อบุรีรัมย์นะครับ
สี่แยก
เลี้ยวซ้าย
อีเซียกระสังเลี้ยวขวาครับ เลี้ยวขวาประมาณกิโลนึงมาประมาณกิโลนึงก็จะอยู่
เออ
ร้านอยู่ขวามืออะ
โอ้ ขวามือครับ ขึ้นเนินมานิดนึงเนินหน่อยๆร้านเสียแจ็คเทอร์โบนะครับ
ชื่อร้านแจ็คเทอร์โบ
อันนี้ยังบ่มีคันที่ โชว์เลยมันบันนี้
มันมีโรบคอปไปแล้วบอกหมู่บ้านนี่นี่
แล้วมีแต่งามๆนะอย่างชอบครับ
ไป
ไปเลย
ไปหมู่บ้านนี่สองคัน
เดี๋ยวเอามอไซค์มาทำ
เอามอเตอร์ไซค์มาทำดำเลย
โอ้ ไปรุ่นนี้
อืมไปหมู่บ้านนี่ครับสองคันนี่
โอ้โห สวยนะ
สวยมาก
สวย
อุ้ย อย่างที่ครับ
ไปหมู่บ้านนี่ครับเสียดาย
โอ้มาบ่ทัน
อืม
ออกเมื่อวานนี้
อ่า
แต่โปรนี่ก็ห้าคัน แล้วก็ฟูโซนี่ก็ห้าคัน
แม่นอย่างละห้าคัน
นำดวง
ราคาโอเคอันนี้แต่งแต่งให้ทุกคันเป็นบ่
แม่นอันนี้คือสเต็ปที่ครับบ่ได้เพิ่มเงินจักบาท
ครับ
อ๋อ สเต็ปนี้คือบ่ได้เพิ่มเงิน
อ๋อคือคือไอราคาเจ็ดเจ็ดแสนเก้านี่คือได้แบบนี้ไปเลย
โอ้
แบบนี้ครับนี่หมอให้ความครับผม
โอ้
ถ้าถ้าเกิดเราแต่งเพิ่มได้ไหม
อ๋อ
ได้ครับก็เพิ่มมันมา
อ๋อ
อย่างเท่นะ
ก็เพิ่มเงินอีกโอ้
สุดยอดเลย
สวยมากนะเจ็ดแสนนี่ก็
ชอบอย่างสีน่ะ
คุ้มแล้วนะ
ถ้าว่าติดตรงติดแต่ใส่นี่ก็เพิ่มเงินบ่หรือว่าหรือติดให้
นี่นะแต่ลม
ที่ว่าในราคานี้ไหมในโปรโมชั่น
บอบอมันบ่มีแต่บ่มีแต่
อ๋อ
เอานี้ก็ทำ
ถ้ามีนี่คือต้อง
โอ้แต่ว่าสภาพนี่ก็สุดยอดแล้ว
ได้สภาพนี้ไปเลยในราคาเจ็ดแสนเก้า
ครับ เจ็ดแสนเก้านะครับ โอ้ดู
สีนี่ก็เป็นสีก็
โปรโมชั่นเดือนนี้ห้า
สีครับ
สี
คัน
อย่างเท่ครับมิซู
นี่สวยมากเลยนะชอบมากเลยสี
M หกสิบ สองสี่ศูนย์ส่ง
เนี่ย จะสีสีฟ้า
ส่งมอบ หาดใหญ่ครับ
ออกแล้วหนึ่งคันนะคะเหลือสี่คัน
ส่งผา ออกออกไปแล้วนะครับหาดโอ้ ดูกระบะดำเฮ็ดไหมพร้อม
รีบๆนะครับ ใครอยากได้โปรนี้
นะครับเป็น
เดือนเดียวเดือนเดียว
เนี่ยคิดว่า
เออโอ้
จะส่งเหมือนกัน
สุดยอด สุดยอด
นี่ครับจองจองโปรได้จองโปรได้
จองแล้ว
โอ้จอง
เหลือสามคันสุดท้ายนะคะ
มาจองแล้วนะคนหนึ่ง
ดูนะครับ
เหลือสามคัน
สามคันซ้าย
รีบเด้อ
ท่านบอกสามคันนั่นหนูทางมาจองไปดู
แน่นอน
เนี่ย
วะ
เหลือสามคันแล้ว
สามคัน
ไอฮีโน่เจโอเจทีเหลือสามคันสุดท้ายนะคะ แต่คันนี้เหลือสี่คัน
สี่คัน
ภายในเดือนนี้นะคะสี่คัน
วะ
คันนี้ว่าคันนี้ออกแล้วนะคะ
นี่นะ คันนี้ยังเท่นะ
สวยสีสวย
สีสวยครับ
สั่งสีสั่งอะไรได้ ได้ครบแบบนี้นะคะ
ครับ
ได้แต่งแบบนี้นะคะ ถ้าจะจัดเต็มก็
เพิ่มบวกเงินบวกบวกเงินมาอีกถ้าอยากให้ช่างแต่งเพิ่มแต่
บวกเงินนะคะ ใช่
เจ็ดแสนเก้านี่ก็โอเคแล้ว
ใช่
ก็สวยนะ
น้องจูนมาเอ่อรับรถวันไหนครับ ผมจะได้
อ๋อมัน
เชิญตัดริบบิ้น น้องจูนบอกว่าจะเอ่อมาเอารถนะครับ อ่าเอารถสลิงมาทำสี
อันนี้
เอาใส่แต่ลม
อันนี้ฟูโซไอ
M หกสิบ
เอ็มหกสิบ
อ่า
นี่ก็เหลือสี่คันนะคะ ในโปรเดือนนี้เจ็ดแสนเก้านะคะ
เร็วมากเลยครับ เร็วมาก
เจ็ดแสนเก้ารีบนะคะ
คนจอง
เหลือไม่กี่คันเองนะคะ โปรเดือนนี้จะหนักจะเต็มนะคะ
ใครสนใจก็ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ลิงก์เบอร์ติดต่อช่างให้
เดี๋ยวจะ
ทิ้ง
ทิ้งเบอร์แล้วก็ชื่อร้านนะคะ ไว้ที่
แล้วก็
คอมเมนต์แรกจะปักหมุดให้นะคะ
เดี๋ยวจะปักหมุดไว้ให้นะครับผม ใครสนใจก็ติดต่อใต้คอมเมนต์หรือในคอมเมนต์ได้เลย
สุดยอดครับ แล้วก็ ฝาก
ฝากกดไลค์กดแชร์
ติดตาม
กดติดตามเพจสาวแคทพ่วงซิ่ง
ครับ
แล้วก็ YouTube สาวแคทพ่วงซิ่งด้วยนะคะ แล้วก็อูเสียแจ็คเทอร์โบด้วยนะคะ
อยู่
ก็อยู่บุรีรัมย์นะคะ แยกกระสัง ถ้ามาจากนางนางรองแยกกระสังเลี้ยวขวานะคะ
เลี้ยวขวามาประมาณโลนึงอะ
ประมาณกิโลหนึ่งจะเห็น
ร้านร้านจะอยู่ขวามือเห็นเลย
ใช่ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ